สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชา วิทยาการคำนวณ by ครูหมวยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องนะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานนั่นเอง ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ผังงานหรือที่เราเรียกอีกชื่อว่า flowchart นะคะ ผังงานคืออะไร ความหมายของผังงานมันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ผังงานก็คือการใช้ภาพหรือสัญลักษณ์ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนของการทำงานของอัลกอริทึม หรือการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการจบการทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ให้จำไว้เลยนะคะว่าผังงานใช้ภาพกับสัญลักษณ์แสดงแทนลำดับขั้นตอนของอัลกอริทึม ไม่ใช่ข้อความนะคะ โดยสัญลักษณ์ของผังงานก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งสัญลักษณ์ผังงานนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะคะ โดยระดับชั้นนักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม นี้ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับผังงานที่เราจะได้ใช้กันบ่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการออกแบบการเขียนโปรแกรมได้นะคะ เรามาดูที่ผังงานสัญลักษณ์แรกกันเลย สัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์ Terminator รูปร่างจะคล้ายแคปซูลนะคะ ก็คือเหมือนแคปซูลยาเลย ส่วนมากนะคะ นักเรียนจะชอบเขียนผิดเป็นสัญลักษณ์วงรี ที่จริงไม่ใช่นะคะ จะลักษณะคล้ายแคปซูล โดย Terminator จะทำหน้าที่ในการเริ่มต้นการทำงานและสิ้นสุดการทำงานนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ถัดมาคือสัญลักษณ์ Data เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะใช้ในการรับข้อมูล แสดงผลข้อมูล โดยไม่กำหนดหรือไม่ระบุอุปกรณ์นั่นเอง เมื่อไหร่ที่เรามีการกำหนดหรือระบุอุปกรณ์นะคะ ก็จะใช้เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์ถัดมาก็คือนี่ไง Manual Input นะคะ จะเป็นการรับข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์ หรือที่เรารู้จักก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการออกแบบให้รับข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์ จะต้องใช้สัญลักษณ์ Manual Input นะคะ สัญลักษณ์ถัดมาที่ต้องรู้จักเลยก็คือสัญลักษณ์ Decision จะใช้ในการตัดสินใจเป็นทางเลือกหรือเงื่อนไข โดยทางเลือกหรือเงื่อนไขจะมีอยู่สองทางก็คือ true or false ก็คือเท็จกับจริงนั่นเองนะคะจำไว้เลยว่า decision จะใช้ในการทางเลือกที่มีเงื่อนไขให้เลือกนะคะ ต่อมาคือสัญลักษณ์ Document Document จะเป็นการแสดงผลทางเครื่องพิมพ์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการออกแบบโปรแกรมโดยระบุว่าให้แสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์ เราจะใช้สัญลักษณ์ Document นะคะ ถัดมาคือสัญลักษณ์ Display รูปคล้ายอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ รูปร่างจะคล้ายดินสอนั่นเอง จะแสดงผลออกทางหน้าจอหรือจอภาพ เมื่อเราต้องการออกแบบโปรแกรมโดยกำหนดให้แสดงผลทางจอภาพนะคะ จะต้องใช้สัญลักษณ์ Display อยู่เสมอนะคะ ถัดมาคือสัญลักษณ์ที่สำคัญและเราใช้ค่อนข้างบ่อยและเป็นประจำคือสัญลักษณ์ Process จะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะใช้ในการกำหนดค่าและการประมวลผลนั่นเองนะคะ โดยตัวอย่างของเราเช่น เราต้องการกำหนดให้ x เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นการกำหนดค่าจะต้องใช้สัญลักษณ์ process หรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาใช้ในการกำหนดค่านั่นเองค่ะ และสัญลักษณ์สุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะ ที่จะขาดไม่ได้ในการเขียนผังงานในการออกแบบโปรแกรมก็คือ สัญลักษณ์ four line หรือเราเรียกว่าลูกศรนั่นเอง จะเป็นการแสดงทิศทางของการทำงาน ซึ่งจะต้องมีอยู่เสมอในผังงานเพื่อแสดงลำดับขั้นตอนทิศทางของการทำงาน จะเป็นจุดเชื่อมของสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์ของผังงานนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ผังงานที่นักเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม จะได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำความรู้จัก รู้จักรูปร่างหน้าตา รู้จักชื่อสัญลักษณ์ แล้วก็วิธีการใช้ก่อน เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบโครงสร้างของผังงานว่ามีอะไรบ้าง และจะนำสัญลักษณ์เหล่านี้ไปใช้ในกรณีหรือรูปแบบกับผังงานแบบไหนนะคะ แล้วเราจะมาติดตามกันอีกนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KruMuai Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้วิทยาการคำนวณ by ครูหมวยกันอีกค่ะ